บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Saowaluck วิสุทธิศักดิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุยาสสะสุนันตุสักขโมกขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารัตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรเถชคาเมตารุวนาคหาเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชลสลวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายมทันตาธรรมสวนกาโลอายมทันตาธรรมสวนกาโลอายมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัสสุสมิงมหาวาเนมาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อาระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตถโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อาระหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ ยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจขคาถาภาเสยามติอรโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสมัญชิตังวาปะหังปสารยะปสาริตังวาปะหังสมิงเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันเกมังอถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันเกมังคทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยาลักขันติพันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกมังคทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจันติสุทาวิมาลาจักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันเกมังคทังอภาสีเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตขมิสันติอปยภูมิงปายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุญญานะภควเวทัสสุโลกตาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตาตังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนะเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาสุกังมนาสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจัสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภุมาปทัสสิตาเยสิตาคิริคาพลังปิตตาสมาหิตาปุตุสีหวสาลีนาโลพังสาพิสังคุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจตเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันติสัสสาสาวเกสัตเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตปะมะคลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกศาสนาอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาปุตาหุงตัญจสพังอภิญญายาววกิตวานาจักกุมาตัตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตะสะสาวยขาภูมากปิลวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังชะสะสาหิมวตายขานานาตวันโนทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิลาติสาสายขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสลสะสะสายขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติคุมพิโรราชาคหิโกโสภคาสามิติงวนังปุริมันจัตุสังราชาทัตถะโถภาษาสติคณะพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสอุตตปิตสะภาโวนทนามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจัติสังราชาวิรุณวิรุณโหตปสาสติกุมานานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสอุตตปิตสะภาโวนทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะคะโวนทนามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะคะโวนทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตถะโถทักขินานะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจุโรทิสาทัทนามานาตงสุวเนกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปูโตสาจันทโนกามเสโทจะกินนุพันธุนิคันทุจะปานาโทปะมัญโยตเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันนโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสาสุภิโมทามนาภิกขโมภิกุนังสมิติงวนังอาทักคูนาภาษานาคาเวสาราสาสหัตตชกากัมพลสตราอาคูปยาคาสยาติภิยามุนาทัตตระสาจะอาคูนาคายสัสโนเอราวโนมหานาโคโสภคสมิติงวนังเยนะคะราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภิยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังชิตาชิลาเทนะสมุทังอสุราสตาภัตโรวาสาวเสเตทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปาจิติสุจิจิตะปหาราโทนโมจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพวิโรจนามกาสันในตุวาปริงเสนางลาภุปตมุปาขมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงมนัง อาโปจะเทวาปตวีตเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสากายาสเพนันนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาจะ สหลีจะอัสมาจตุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมุคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมุคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตสัทธากายาสเพนนัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัทคูสัพพุเทวาสลามุขีสิขาริวะอริทกาจะโลจาจะอุมาปุภานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะสิตาจะเนชกาสุเลยยารุจลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามุสามนุสุตมาขิตาปสุจิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทคูหริโยเทวาเยจารุตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหานาอาคูเวคานาสาสหอุทาตคายหาปโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสตามัตสทามัตตาหารคชามิสกาเยสัสสิโนธนยังอาคาชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสตายามากัตกายยสัสสิโนทัมพิสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัตถโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยสันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคขิลังโอคาตินา มนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทวาสิตาสิตังสุภมาปรมโตจัปุตายทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปะคะสมิติวนัง สาสภามโลกนังมหาปมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตวิสมากายโยยสสิโสทัสสิตาอิสลาหูอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพพิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมราเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมัญญยังเอถาคันหัตถะพันธถะราเคนะบันทพันตุโวสมันตาปริวาเรถามาโบจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสนุกันหาเสนังอเปสยิปนินาตระมหาจัสรังกตวันเพระวังยถาภุสโกเมโคธนยันโตสวิสโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโถสยังวเสตัญจสพังอภิญญาวะขิตวานันจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปปะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลากิหิปะกมงเนสังลงมัมหิชิยุง สัพเพวิชิตาสังขมาพิยาติตายสัจโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติอุสจุลชยปรกรนโมเมวุตเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจอินทาจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทาตุงคังคาจัสพรหมชยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยยะธรณิธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะละกลละตนละนิสัยนิไกใสใสเสนะเมรุราชพลละนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทา นะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลกันทกชัยยะชัยยะคัชกลนตุลงสุกราภุชงสีหพยัคฆตีปาชัยยะชัยยะวรุวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสุไทย สัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติงสัทธาชัยยะชัยยะมังครารัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะ รักชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปัตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนัตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตโกอัฏฐรสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามงวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยปิพุทธศาสนิมโตอะยังอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุทิมันเทปโมทิตาชยตตาพระมคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสนิมโตอายังมาลสัจมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทิมันเทปโมทิตาชยตตาอินทคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสนิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสนิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสนิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā. Yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนากปิณฑิกัสสะอาราเมตระโขภควาภควาภิกขุมันเตสิภควติ พันเตภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติตานีกโรติสพเพสังขารานิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพธรรมานัตตติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติตานีกโรติสพเพธรรมานัตตติอิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงและไม่พะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังสังกุปังตังวิธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตัง ตังเวพเทกรัตติสันโตจิกเตมุนิตี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายของยั่งยืนอวสังมะยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมอนิยตัง ความตายเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชกายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสถิตจากนันทปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กริงกรังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสัพเพหิ คะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุภนโตเยเทวาสมิงฐานีอธิคตาทีกายุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพปิสายสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพนัคขตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควาบทสวดปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเรโพธิคะเลเตหิงตหิงตาธรรมทานในน้ำพวันตุบูชิตาสุติงกโรนเตหะวิหารมันทะเลเทรามัชชาจะ จะมัชชาเทราจะมัชชาจนวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจิสราสัพพนพุตาสุกิตามุนตุเตชลาพุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชตาทโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวรังปจิตเตสพเพปิทุกขสักโรนตุสังขยังทาจุจิรังสตังธรรมโมธรรมจราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาจะหิตายะจามเหรคตุสัตตโมสพเพปิธรรมจริโย จาริโนสัมพุติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปนินาปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทลังปเวชันโตกเรเทโวปวัสตุพุทธิภาวายาสัตตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจารัชังนิจังรหันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะธรรมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจินทุขาพยาปตาจนิสพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิชาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาบทสวดสุมังคลคาถาหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ